ต้นตาล ต้นตาล เป็นปาล์มต้นเดี่ยวที่มีความสูงชะลูด มีลำต้นใหญ่ และเนื้อแข็งแรงมาก เป็นปาล์มที่แยกเพศกันอยู่คนละต้น มีลำต้นขนาดประมาณ สามสิบถึงหกสิบ เซนติเมตร มีความสูงของลำต้นได้ถึง ยี่สิบห้าถึงสี่สิบ เมตร ลำต้นเป็นเสี้ยนสีดำและแข็งมาก ใบเป็นใบเดี่ยว เรียงสลับกัน ดอกมีสีขาวอมเหลือง ออกดอกเป็นช่อแบบช่อแยกแขนงระหว่างกาบใบ ผล ผลสดแบบมีเนื้อเมล็ดเดียว ผลติดกันเป็นกลุ่มแน่น จะมีเมล็ดใหญ่และแข็งอยู่ประมาณ หนึ่งถึงสาม เมล็ด หรือเรียกว่า จาวตาล ซึ่งจะถูกหุ้มด้วยใย และเนื้อผลสีเหลืองสด